ทักทายกันยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ แดดร่มลมตก หาปลาข่อนเนาะพี่น้อง โอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วครับ สานี่หลายขนาด สานี่นะ โอ้ย เต็มเลย โอ้ย อันนี้ปลาค่อใหญ่ อุ้ย โอ้ สานี้มีปลาช่อนด้วยครับ โอ้โห โอ้โห บรรยากาศตามบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวข้าวแล้ว ปลาข่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาสวิงก่อน มีปลาค่ออยู่เด้เพิ่นน่ะ เฟืองเขาคือบ่มาอัดเอาเฟืองนี่ สวิงห้อยกระเดวกระเดวอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย อึ๊บ อึ๊บ ไป คลองนี้ครับ
เออ หนองนี่สิหลายหนองนี่
ดูนะครับ จะตัก ตวบ
มันมาอ้างหนอง
ตวบ
โอ้ย ปลาค่อใหญ่มันโดดลงมาเลย
ไหน อ้าว มันโดดขึ้นไปแล้วเหรอ
นี่ไง มันโดดมานี่แล้ว อ๋อ อ๋อ
นี่
เดี๋ยว
โอ้โห ได้สองตัว สามตัว สี่ตัวพี่น้อง สี่ตัวพี่น้อง <laughs> สี่ตัว ปลาข่อนพี่น้อง ปลาข่อน โอ้ พี่ ดิ้นกระเดวกระเดว โอ้ย บุกแล้วนะ บุกแล้วนะ โอ้ จมฮอยตีนเรา โอ้ ปลาอะไรวะ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย เหยียบหัว โอ้ย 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 ตกเจอ ตกเจอ เออ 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 เอาไหม เอาไหม สันก็ตกเจอ บรรยากาศนะครับ แดดร่มลมตก โอ้ เครื่องแยงแล้ว เครื่องยังแล้วพี่น้อง เครื่องยังแล้ว เป็นไดยายแต้ง เหยียบให้ปลาส้นเลย